สวัสดีครับอ๋อวันนี้ก็มาเจอกันน้าเดชอีก วันนี้ก็น้าเดชก็จะมาคุยเรื่อง ของ พระ รูปหนึ่งที่ ใช้กิโยตินเขาบอกว่าเป็นกิโยตินที่ ทำการตัดคอตัวเองเหมือนกับว่าเขาเข้าใจว่าเป็นการสร้างบารมีนี่เป็นพระนะ ขนาดเป็นพระเนี่ย ยังให้คำสอน ชาวบ้านในสิ่งที่ผิดๆตัวเองถึงกับฆ่าตัวตายบอกว่านี่คือคำสอนของพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการสร้างบารมี อยากจะไปเป็นพระปัจเจก ปัจเจกพุทธะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นพุทธะหรือจะเป็นโพธิสัตว์ก็แล้วแต่มัน มันไม่ถูกต้อง มัน มันมีอะไรที่แปลกๆช่วงนี้หลายเรื่องหลายหลายราวโดยเฉพาะทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายจังหวัด ทางนั้น นี่ก็มาเรื่องของ พระสงฆ์อีกนี่พระสงฆ์ แล้วบวชเรียนมาก็หลายหลายปีหลายพรรษาเห็นว่าอายุตั้งหกสิบแปดปีแล้วชื่อ หลวงพ่อธรรมกร หลวงพ่อธรรมกรนี่ก็ ตัดคอเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแอบทำอะไรแปลกๆนี่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูน หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูอายุหกสิบแปดนี่เมื่อวันที่ สิบห้าเมษายน ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง ที่จริงก็ณเดชน์ ว่าจะไม่คุยข่าวเรื่องนี้แล้วแต่ว่าอดไม่ได้วันนี้หมอปลามามาอีกหมอปลามาอีก หมอปลามาวันนี้ก็เลยดูหมอปลาก็อ้อเดี๋ยวณเดชน์ ทำเรื่องนี้เสียหน่อย อ๋อไม่เป็นไรเพราะข่าวออกหลายวันแล้วไม่เป็นไรณเดชน์ก็ เข้ามาแจมสักนิดหนึ่งก็ว่างั้นเข้ามาแจมสักนิดหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นการ ไม่รู้ว่าเอาคำสอนแบบไหนยังไงมาสอนชาวบ้านแล้วก็ รวมถึงสอนตัวเองด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นการสอนตัวเองด้วยแล้วสอนไปในทางที่ผิดๆแล้วมาบอกว่าการการตัดคอตัวเองเนี่ยถวายพระพุทธนี่เป็นการอ่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าเป็นการถวายชีวิตมันคนละเรื่องกับการ อ่า บำเพ็ญเพียรบารมีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเออเหมือนกับพระบวชนะเออเขาเรียกบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญเพียรมันมีหลายอย่าง บำเพ็ญเพียรมันต้อง ทำเพื่อธรรมะ เช่น เราอยู่ในพุทธศาสนาใช่ไหม อ่าพระพุทธศาสนากำลังจะจะถูกทำลายอย่างนี้เราเข้าไปปกป้องอ่าเราเข้าไปป้องกันอย่างนี้เออ ไม่ว่าใครเลยมาทำลายพุทธศาสนาเราเข้าไปปกป้องเข้าไปป้องกันเพื่อให้พุทธศาสนาอ่ายังอยู่ แล้วคนที่มาทำร้ายหรือทำลายพระพุทธศาสนานี่ฆ่าเราตายอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าการถวายชีวิตเพื่อพุทธพุทธพุทธธรรมอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเขา อย่างนี้ถือถือว่าได้บุญกุศลได้บุญบารมี แต่เรียกว่าบุญอะไรก็แล้วแต่แต่ได้บุญแน่นอน บุญบารมีหรือทานบารมีอะไรก็แล้วแต่ ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ว่า ไปตีความหมาย ว่าการสร้างบารมีให้กับตัวเองเนี่ย ต้องต้องถวายหัวถวายศีรษะตัวเองให้กับพระพุทธเจ้าถามว่าพระพุทธเจ้าเขาจะรับเหรอ พระเจ้าเขาคัดค้านเรื่องการทำบูชายัญลักษณะบูชายัญไม่ว่าจะเป็นฆ่าสัตว์อะไรเขายังคัดค้านเขาไม่เห็นด้วย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลถ้าเราเข้าไปอ่านดูเรื่องของพุทธศาสนานะเขาคัดค้านและนี่นี่เราเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วเราจะมาทำแบบนี้เอาคอคนหัวคนมาถวายพระเจ้าพระเจ้าจะจะรับเหรอ ท่านไม่รับหรอกนั่นเหมือนที่หมอปลาพูดนั่นแหละแล้ววิญญาณก็อยู่ไม่มีความสุขเที่ยวเร่ร่อนอยู่ ทำไม่ถูกต้อง แล้ว คนอื่นเขาก็มองเห็นด้วยเอาในฐานะที่ว่าเราเป็นผู้สอนเป็นพระเป็นผู้สอนแล้วเรามี ลูกศิษย์ลูกหาไหมเขาก็ดูเราอยู่ งั้นถ้ามีคนเชื่อแล้วก็ ทำตามอีกเดี๋ยวเกิดอะไรยุ่งยากอีกข้างหน้านี่นะบอกว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก น่าจะมีอะไรเกิดเกิดขึ้นอีก นั้นคำสอนจะต้องเป็นคำสอนที่ที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่า เอาคำสอนที่ไหนไม่รู้มาสอนมามาบอกชาวบ้าน แล้วสอนกันไปไม่ถูกต้องผิดผิดแล้วเอารูป ที่เดชลงให้ดู อ่าเอารูปของเป็นรูปปั้นเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะอ่าไม่รู้แล้วแต่จะเรียก แล้วศีรษะไม่มีแล้วถือ ไม่ใช่เอาศีรษะมาถือไว้อย่างเนี้ยที่คอคอที่ลำตัวไม่มีนะเห็นนะเห็นภาพนะ ที่ลำตัวจะไม่มีแล้วตัวเองมาถือมันก็ว่ายื่นมือไปแล้วถือศีรษะอยู่มันก็เอาไปถวาย อะไรจะให้เรียกว่าอะไรแต่แล้วแต่จะคิดนะว่าจะยื่นมือไปอย่างนั้นลักษณะนี้นะมันภาพนั่นเองนะให้ดูเนี่ย แล้วในวัดมีรูปอย่างนี้มันไม่เหมาะสมเลยอ่ะจริงๆเนี่ยทางราชการเนี่ยน่าจะมาดูแลบ้าง ถ้ามีแต่รูปของ อ่าพระพุทธเจ้ารูปที่ว่า เป็นรูปพระนะอันนั้นก็ มันน่าจะมีรูปอย่างนั้นแต่นี่มันเป็นแปลกๆมีรูปของอะไรไม่รู้แล้วมาตัดหัวแล้วมาอยู่ในวัดเนี่ยมันมันไม่เหมาะสมอ่ะ มันไม่เหมาะสม เนี่ยเห็นเขา บอกว่า น่าจะติดต่อไปที่ทางหน่วยงานแล้วก็เจ้าของที่ว่าจะทำไงหมอปลาว่าจะทุบหรือเปล่าเนี่ย น่าน่าเดชว่าก็น่าจะเอาออกนะมันมันไม่ใช่ที่ที่สิ่งเหล่านี้มันจะไปอยู่ในวัดนะมันไม่ใช่อ่ะถ้าเป็นพระเออรูปปางพระพุทธเจ้าอ่าบิณฑบาตหรือว่าปางไหนก็แล้วแต่เอาไปให้คนได้ได้เห็นเนี่ยให้ประชาชนชาวบ้านได้เห็นเขาเห็นเออนี่รูปพระพุทธเจ้านะ อ่า มันมัน ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะในวัดแต่นี่มันมีรูปอะไรไม่รู้มันมันมันไม่ใช่มันวัดมันเป็นวัดยังไงแต่แต่แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์นะสำนักสงฆ์อันนี้ก็ไม่ได้เอ่ยเอ่ยนามว่าเป็นสำนักสงฆ์อะไรอ่าเห็นว่าเป็นสำนักสงฆ์ เนี่ยเขา มีคำสอนที่แปลกๆคิดว่าการทำอย่างนี้เป็นการการสร้างบารมีบารมีมันไม่ใช่บารมีอ่ะมันเป็นการฆ่าตัวตายกันชัดๆอ่ะแล้วทำให้ศาสนาเสื่อมเสียด้วยแล้วคนก็มองว่าอ๋อศาสนาพุทธก็สอนอย่างนี้เหรอ ศาสนาพุทธไม่สอนอย่างนี้นั่นเห็นนะอ่าที่หมอปลาเข้ามาเนี่ยหมอปลาเข้ามาแล้วก็มีอ่า พระ พระมหาไพรวัลย์ก็เข้ามาด้วยนั่นแหละ นี่คือท่านเข้ามาปกป้องนะ ปกป้องว่าศาสนาพุทธของเรานี่สอนอะไรยังไงความถูกต้องมันอยู่ไงนี่คือการปกป้อง ศาสนาเห็นนะท่านเข้ามาเพื่อปกป้องศาสนาเข้ามาดูแล เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนี่คือนี่คือการสร้างบารมีเลยเนี่ย คือเรามาปกป้องอ่ะ เขาบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยเนี่ยต้องอ่า ต้องบั่นคอเนี่ยไม่ใช่เหรอเออ ต้องฆ่าตัวตายกันจึงจะได้ทานได้บารมีมันไม่ใช่มันมันไม่ถูกต้องเห็นไหมพระมหาไพวันเขาเข้ามา อ่าเขาทำในสิ่งต้องนี่พระมหาไพวันกับหมอปลานี่เขาเข้าเข้ามาปกป้องเลยเห็นชัดเจนเลยปกป้องพุทธศาสนาอย่างนี้ได้ได้บุญเลยได้บุญได้บุญได้บารมีด้วยเห็นไหมเนี่ยคือเขาปกป้องศาสนานี่เขาต้องมามาดู มาปกป้อง อ่าบารมีก็บุญหรือบุญหรือบารมีเนี่ยก็จะได้มาจากการปกป้องด้วยนี่คือการปกป้อง ถ้าเราเข้าไปแล้ว อ่าเราเราเข้าไปปกป้องศาสนาเงี้ยแล้วมีใครมาทำร้ายเราให้บาดเจ็บอย่างเงี้ยสมมติบาดเจ็บหรือว่าล้มตายอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า ถวายชีวิต อ่าอย่างนี้คือถวายชีวิตปกป้องพุทธศาสนา ในสิ่งที่ถูกต้องในคำสอนที่ถูกต้อง ไม่ใช่ สอนคำสอนที่ผิดเพี้ยน แล้วพอ เราเห็นเราก็ไม่คัดค้านอย่างนี้มันก็ไม่ได้อย่างนี้นะอ่าที่ อ่า พระมหาไพวันเข้าไปอย่างนี้นะเขาเขาก็เข้าไปบอกว่าที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าปกป้องพุทธศาสนาเห็นไหมให้ว่าพุทธศาสนาสอนยังไงอย่างนี้ แต่ที่เขา ฆ่าตัวเองบั่นคอตัวเองไป <laughs> ด้วยกิโยตินเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่คำสอนพุทธศาสนาพระเจ้าไม่ได้สอนไม่สอนไม่ได้สอนอย่างนี้เนี่ย อ่าบวชเรียนแล้วอ่าเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็เออ อ่าน่าจะมีปัญญาบ้างแต่แต่ ไม่มีปัญญาเลยไม่มีปัญญา อ่าเข้ามาศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วมาเป็นพระเป็นเป็นเจ้าเนี่ยมันน่าจะมีมีปัญญามั่งเกิดปัญญาเกิดบารมีอ่า มีสติบ้างนี่มีสติไหมไอ้ฆ่าตัวตายถามว่ามีสติเหรอตัวเองฆ่าตัวตายแต่ถ้าฆ่าตัวตายด้วยเหตุผล ส่วนตัวนี่ก็ไม่ว่ากัน แต่นี่เห็นถามลูกศิษย์ลูกหา <laughs> บอกว่าเนี่ยเขาก็เตรียมตัวกันมาตั้ง สามปีห้าปีแล้วเตรียมตัวกันแล้วแล้วก็สร้าง อะไรอะกิโยติน ที่ก็คนเครื่องประหารชีวิตสมัยโบราณน่ะนะกิโยตินโอ้น่ากลัว คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นคนที่บาปนะ บาปบาปเป็นบาปมหันต์เลย แล้ว การฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่มีความสุขคนตายก็ไม่มีความสุข เนี่ยกลายเป็นว่าพุทธศาสนาเป็นผู้เป็นศาสนาที่ต้องบูชายันเนี่ยต้องบูเขาเรียกว่าเอาคนในบูชาเลยต้องตัดคอตัดหัวกัน พระพุทธเจ้าเขาก็ คัดค้านมาตั้งแต่เริ่มแรกในเรื่องแบบนี้ตามที่ประวัติเขาบอกกันนะ นี่มาประเทศไทยแปลกๆและประเทศไทยเป็นเมืองพุทธศาสนาด้วยที่มีพุทธศาสนาคนนับถือมากที่สุดในโลก ทั้งทั้งที่ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่แหล่งกำเนิดพุทธศาสนานะแต่คนอินเดียนับถือพุทธศาสนาแค่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ประเทศไทยนี่ นับถือมาก นับถือมากสุดเป็นอันดับหนึ่งของของโลกด้วยซ้ำไปเป็นแหล่งพุทธศาสนา แต่ดูมาทำให้เสียชื่อเสียง มันน่าจะมีการสังคายนากันใหม่ <laughs> หรือเปล่าพุทธศาสนาเนี่ยนะณเดชน์ว่ารวบรวม คนที่มีความรู้นะสังคายนากันใหม่ว่าจะเอากันยังไง อะไรที่ถูกต้องก็ ทำไปอะไรที่ไม่ถูกต้องก็มันน่าจะเข้าไปตรวจสอบตรวจดูกันบ้างแต่พอมีเรื่องมีราวแล้วเนี่ยเราก็ต้องต้องมีต้องเข้าไปนะ มีหมอปลาเข้าไปมี พระมหาไพวันก็เข้าไปเป็นการดูแลปกป้องศาสนา อ่านะเนี่ยนี่ก็ได้บุญได้บารมีชัดเจน อ่าชัดเจน สวดมนต์แล้วต้องมีปัญญากันบ้างจริงๆเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นเจ้า ส่วนใหญ่ที่ก็สวดมนต์ ไม่แน่ใจว่าสวดมนต์หรือเปล่านะ ณเดชน์บอกตรงณเดชน์ก็เป็นคนที่สวดมนต์นะแต่อยู่ในคราบของฆราวาสนะไม่รู้เรียกอะไรอยู่ในฆราวาสนะอยู่สวดมนต์สวดมนต์มานานนานแล้ว หลายหลายสิบปีแล้วสวดมนต์แต่ว่าณเดชน์สวดฝ่ายมหายานนะ ฝ่ายมหายานณเดชน์ก็สวดมนต์ ศรัทธาด้วยเขาเรียกว่ามันมีมันมีมันมีสามอย่าง มันมีสามอย่าง หนึ่งศรัทธาปฏิบัติแล้วก็ศึกษาเราต้องเรียนด้วยไม่ใช่ว่าเรานั่งสวดมนต์อย่างเดียว ไม่ไม่ได้ณเดชน์ไม่ได้สวดมนต์อย่างเดียวณเดชน์ต้องศึกษาว่ามันเป็นยังไงศรัทธามีอยู่แล้วศรัทธาถ้าเราไม่ศรัทธาเราจะไม่เข้าไป ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ศึกษาปฏิบัติด้วย สวดมนต์เช้าเย็นไม่ขาดเพียงแต่ว่าอ่า มนต์ที่ณเดชน์สวดก็คือณเดชน์ไม่ได้คือณเดชน์กินข้าวเช้าเที่ยงเย็นณเดชน์ไม่ใช่เป็นพระพระสงฆ์พระสงฆ์นุ่งหินยานมันอีกแบบณเดชน์สวดมนต์ฝ่ายมหายาน ฝ่ายมหายานมีครอบครัวได้นี่พูดกันตรงๆเลยมีครอบครัวได้ อ่าเพราะว่าในปัจจุบันนี่สมัยธรรมปลาย เป็นธรรมปลายแล้วเราต้องสวดมนต์ฝ่ายมหายานเรียนสวดมนต์ฝ่ายมหายานแต่หินยานก็ไม่ว่ากันตามวัดนี่เขาเรียกหินยาน นี่คร่าวๆณเดชน์ก็สวดมนต์มา หลายสิบปีแล้ว เราต้องอยู่ให้มีปัญญา ให้มีสติเหมือนที่เขาสอนนั้นพื้นฐานพื้นฐานเลยมีปัญญามีสติ ทุกคนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมีชีวิตที่สูงส่งในชีวิตแล้วเราไปฆ่าตัวเองทำไม ชีวิตทุกคนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมชีวิตยอดเยี่ยมคืออะไรชีวิตพุทธะทุกคนมีชีวิตพุทธะในตัวเอง พุทธะพุทธะคืออะไรเนี่ยจะไม่พูดเจาะจงลงไปว่าพุทธะคืออะไร มันเป็นชีวิตสูงส่งชีวิตที่ เป็นชีวิตชีวิตพระพุทธะ ถ้าใครรู้จักพระพุทธะนั่นแหละชีวิตนั้นแหละ มันจะมีอยู่ในทุกคน แต่ชีวิตของทุกๆคนมันก็จะต้องแบ่งเป็น นี่นะคุยอีกนิดนะคุยนิดนึง มันจะแบ่งออกเป็น สิบโลกนี่คือ ฝ่ายมหายานเขาสอนแบบนี้สิบโลก ถ้าเรา มีความทุกข์แสดงว่าเราอยู่โลกนรก มันก็อยู่ในกายเรานี่แหละมันเกิดจากเหตุและปัจจัยที่ทำให้เรามีความทุกข์ นรกเปรตเดรัจฉานอสุระมนุษย์อยู่ที่ห้า เทวะสาวกปัจเจกโพธิสัตว์และก็พุทธะ เป็นโลกที่สูงสุด สาวกคือสาวกพระเจ้า เทวะคืออะไรเทวะคือความสนุกสนาน ส่วนใหญ่คนจะอยู่แค่ หกโลก หกโลกต่ำเขาเรียกหกโลกต่ำ ไม่ใช่หกโลก อยู่ที่หกโลกไม่ใช่ลานโทษ อยู่ที่ชีวิตจะวนเวียนอยู่ที่หกโลก นรกเปรตเดรัจฉานอสุรมนุษย์เทวะ สาวกปัจเจกโพธิสัตว์แล้วก็พุทธะนี่จะเป็นเขาเรียกสี่โลกอริยะ คนที่จะขึ้นไปตรงนี้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีความเพียรพยายามในการบำเพ็ญเพียรบารมี ถามว่ามีคนขึ้นไปได้ไหมมี แต่ต้องสวดมนต์ ต้องสวดมนต์นี่คุยคร่าวๆนอกเหนือจากนี้นิดนึงเพราะนี่อ่า เป็นคำสอนฝ่ายมหายานที่ณเดชน์ศรัทธาอยู่นี่ก็มา เผยแผ่กันสักนิดนึงอ่า เผยแผ่กันสักนิดนึง ก็สวดมนต์แล้วเราต้องมีมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดแล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปแต่ละวันแต่ละวันอ่า แต่ไม่ใช่ว่าสวดมนต์แล้ว เที่ยวไปหลอกลวงชาวบ้านนี่ไม่ไม่ใช่งั้นไอ้นั่นก็ เป็นคนที่ทำลายพุทธศาสนาเหมือนกันมีหลายเรื่องหลายราวนี่ที่ผ่านมาในที่ไหนศึกไปคนหนึ่งนี่มีชุดดำอีก ชุดดำอีกนี่ก็เข้าข่ายเข้าข่ายเหมือนกันขายเลยขายที่ ไม่ถูกต้องอ่าจะไม่เจาะลึกลงไปแต่เอาพูดว่าไม่ถูกต้อง ตั้งเป็นสำนักอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องนี้ก็เห็นหมอปลาเข้าไปแล้ว หมอปลาเข้าไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าคุยยังไงเห็น นั่งคุยกับ <laughs> อ่า หลวงพี่ไพรวันแล้วก็เห็นลุกขึ้นเดินหนีเลยอ่าณเดชน์ดู อ่าไลฟ์สดของ หมอปลาเดินหนีเลยเออ มันต้องมาคุยกันเออต้องมาคุยมาพูดกัน ถูกผิด ต้องมาคุยกันว่าของของใครถูกของใครผิด อะไรไม่ถูกต้องไอ้คนศรัทธาก็ศรัทธาจริงๆไงนะเด็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยคนที่ ก็เรียกยังไงไม่อยากจะพูดว่า งมงายนะไม่อยากพูดงมงายเพราะว่า คน ทางโน้นเขา ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ คนเขาลำบาก เขาก็ศรัทธาจริงๆอ่ะเราคนที่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงก็พยายามดึงดึงว่าไอ้นี่มันไม่ถูกต้องนะเราก็ต้องดูเหตุผลด้วย น้าเดชดูเหตุผล น้าเดชมีเหตุมีผลน้าเดชพูดเป็นวิทยาศาสตร์ เนี่ยช่องน้าเดชลองเข้ามาดูน้าเดชช่องเล็กๆน้าเดชพยายามพูดในช่องที่ที่มีเหตุมีผลเป็นวิทยาศาสตร์น้าเดชไม่ได้พูดแบบลอยๆนะไม่ได้พูดแบบลอยๆบอกพูดแบบไม่มีเหตุผล ที่พูดแบบเป็นวิทยาศาสตร์ใครที่มาแบบ ไม่ใช่นะเดชบอกเอ้ยมันมันไม่ใช่นะ เราอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเหมือนเรา ไปไหว้ต้นไม้เนี่ยยกตัวอย่างอ่ะเราไปไหว้ต้นไม้ไปไหว้ขอนไม้เนี่ยถามว่าถูกไหม มันไม่ใช่แต่เราต้องมาไหว้พระไหว้คำสอนอะไรเนี่ยเออไหว้คำสอนไหว้พระพระดีๆอ่า พระคืออะไร เหตุไม่ขยายว่าพระคืออะไรก็จะบอกว่าพระคือ ผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง ใครก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้ อ่าผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง ช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตา ไงอย่างหมอปลาเนี่ยไหมเขาไปไหนก็ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เห็นไหมเขาสร้างบารมี หมอปลาก็เป็นพระแต่เขาอยู่ในคราบของฆราวาสอย่างนี้เป็นต้นอ่านะเด็ดพูดนะในพูดตรงๆเลยนะอันนี้น่าจะไม่ผิดนะ อ่าเขาอยู่ในคราบฆราวาส เขาก็สร้างบารมีของเขาเห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะไปหลอกชาวบ้านอย่างนี้มันไม่ใช่ ใจนะใจไปแล้ว อยากจะ เอาเงินชาวบ้านแล้วเห็นนะเนี่ยสมัยนี้มันต้องใช้ปัญญาการมีชีวิตอยู่มันมันมันต้องใช้ปัญญา แต่ไม่ใช่ว่ามาฆ่าตัวตายนี่นะเดี๋ยวพูดอย่างนี้ ไปเรื่องอื่นแล้ว <laughs> ไม่ใช่มาฆ่าตัวตายแล้วดูเห็นคนอื่นเขาดูตัวอย่างนะคนอื่นคนคนอื่นเขาเห็นเขาคิดยังไงเฮ้ย หลวงพ่อนี่ สวดเอ้ยไม่ใช่อ่า บวชมาหลายปี เป็นไง โอ้ยมาฆ่าตัวตายมาต้องบั่นชีวิตต้องมาสังเวยชีวิต มันมันไม่ถูกต้องอ่ะถ้าเราคิดได้ดีนะเออในทางฐานะที่เป็นอ่าพุทธศาสนานะถามว่าถูกไหมไม่ถูกบารมีไม่ใช่สร้างแบบนี้ไม่ใช่ บารมีสร้าง สร้างด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างหมอปลานะเขาช่วยเหลือผู้อื่น อ่าพระ พระมหาไพรวัลย์เนี่ยนะช่วยเหลือคนอื่นปกป้องศาสนาเนี่ยวันนี้ไปแล้วปกป้องศาสนาว่า พูดว่าไอ้ศาสนาพุทธไม่ใช่ไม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 ่ใช่ต้องไม่ใช่ทำอย่างนี้นะไม่ใช่บัตรอย่างนี้นี่คือการปกป้องความถูกต้องของพุทธศาสนาอย่างเนี้ยสร้างบารมี นะช่วยเหลือคน สร้างบารมี มีความเมตตา นี่คือการสร้างบารมีไปเราคือปุถุชนสามารถสร้างได้ทำได้หมดไม่ใช่ว่าต้อง อ่า เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่สามารถทำได้หมดเป็นปุถุชนก็สามารถที่จะสร้างบารมีได้สร้างไปทีละนิดทีละนิดการช่วยเหลือคนอื่นมีน้อยก็เราก็ ให้น้อยมีมากก็ ให้ตามพอประมาณก็ว่าไป เนี่ยดูมันฆ่าตัวตายเนี่ยโอ้เสร็จแล้วคนอื่น เหนื่อยไหมคนอื่นก็เหนื่อยไม่รู้ยังไงเนี่ยพอเห็นว่าเสียชีวิตตอนประมาณเช้าประมาณไม่แน่ใจกี่โมงนะอ่า ตอนเช้าพอตอนบ่ายเผาแล้ว เออเห็นไหมแปลกไหมเผาแล้วไม่ได้เก็บหลักฐานตำรวจไปตรวจอะไรก็ไม่ได้เลยเห็นว่าก็นิดหน่อยตำรวจคงไปแล้วแหละแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า อย่างน้อยเอาไว้สักสามคืนห้าคืนใช่ไหม นี่เผาเลย ทำไมต้องรีบเผามันเป็นยังไงหรือเขาทำพินัยกรรมก็ให้เผาเลยถึงจะเผาเลยยังไง มันก็ต้อง ทำตามประเพณีด้วยดูด้วย ไม่ใช่ว่าตายเช้าเผาเย็นแต่ถ้าเป็นมุสลิมประทานโทษ ก็นั่นก็ตามประเพณีของเขาว่าพอเสียชีวิตปั๊บ เขาจะไม่ให้พระอาทิตย์ตกดินก็ต้องรีบทำตามพิธีของเขานั่นก็เป็นเรื่องของ อ่าศาสนาแต่ของพุทธเนี่ย ก็ต้องอย่างน้อยห้าวันเจ็ดวันให้มีพระสวดอะไรก็ว่านไปใครจะไปทำบุญทำอะไรก็ว่านไป ไม่นี่ เสียชีวิตตอนเช้า พอตอนบ่ายเผาแล้ว ไม่มีใครเห็นเลยไม่รู้เผากันยังไงเรียบร้อยหมดเลย เนี่ยเด็กก็ นำข่าวมามาขวากมาบอกกันว่ามันเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเราต้องช่วยกันดูแลพุทธศาสนา โดยเฉพาะนะศาสนาศาสนาพุทธเนี่ย คนไทยศรัทธาเยอะโดยเฉพาะพวกภาคอีสานเนี่ยศรัทธากันเยอะและศรัทธากันอย่างจริงจังนะเด็กโอ้ยอมรับเลย ทั้งคนหนุ่มคนสาวก็ไปวัดไปวากันอยู่แถบนั้นนี่พูดถึงไปประเทศลาวนะประเทศลาว เขาใส่บาตรกันโอ้เขาเดินกันเป็นแถว น่ารักเห็นแล้ว เนี่ยคือพุทธศาสนาที่เขาเข้มแข็งตรงนี้เขาเข้มแข็ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เหมือนกันแต่ว่ามันก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่ ไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวจะมีไม่รู้มีเรื่องอะไรอีกไม่รู้ที่ไหนอีกเนี่ยยังมีอีกยังมีอีกขนาดตอนวันก่อนนี้ที่ว่าสึกกันไปองค์ที่จังหวัดไหนไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว แล้วพอนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอีกมีจริงเอามาชุดดำอีกแล้ว ชุดดำดีนี่มา บอกไม่ใช่พระคนนู้นก็จะเรียกอะไรกันไม่รู้ แล้วไม่ใช่พระแต่ว่าผู้หญิงถูกไม่ได้บางเห็นเขาเขาจะไปเข้าใกล้ไม่ได้เห็นคนที่คนที่อยู่ในวัดที่เป็นลูกศิษย์เป็นอะไรกันเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้อ๋อแต่พอไปถามเป็นพระบอกไม่ใช่เป็นพระก็ต้องถูกได้ผู้หญิงถูกได้อันนี้นั่นนี่เรื่องอีกเรื่องนะเออ เออมันแปลกๆกันอยู่ แต่ชุดดำชุดขาวเลยไม่ไม่รู้อะไรมั่วตัวกันไปหมดพุทธศาสนานี่มีทุกรูปแบบ อยู่ประเทศไทยมีทุกรูปแบบไม่เห็นเออแล้วความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนแต่ไม่ใช่ว่า ยังไงก็ได้มันต้องมี กฎมีเกณฑ์มีระเบียบอะไรกันบ้างจริงๆทาง ทางราชการน่าจะไปดูแลบ้างนะ สัก ปีนึงเข้าไปดูแลสักครั้งหนึ่งเออปีนึงเข้าไปดูแลสักครั้งหนึ่งเข้าไปตรวจสอบให้มีเจ้าหน้าที่ทางพุทธศาสนา เห็นไหมเวลาเรามีรถอ่ะปีนึงเราต้องไปไปเสียภาษีครั้งนึงเห็นนะเขาให้ป้ายมาปีละครั้งเราต้องไปหาเจ้าหน้าที่ครั้งไอ้นี่ที่วัดเนี่ยไปสักครั้งได้ไหมปีนึงไปสักครั้งหนึ่งดูที่ว่ามีสักกี่วัดในในประเทศไทยมีวัดสักกี่วัดอาจจะตรวจสอบวัดที่ใหญ่ๆก็ได้หรือวัดเล็กๆก็ได้เพราะวัดโตๆนี่เขาไม่ค่อยมีปัญหาแต่วัดเล็กๆที่ว่ามันมันไม่มีอะไรเนี่ยนะมันมันไม่มีอ่าวัดที่ว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักกันบางทีเราพอดูดูอ้าวเป็นข่าวอีกแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องตรวจสอบต้องมีการตรวจสอบว่าปีละครั้งหรือสองปีครั้งก็ยังดีแต่นี่เราไม่ตรวจสอบกันเลยเราแบบปล่อยแบบเสรีประเทศไทยเป็นเมืองเสรีประเทศเสรีเสรีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเห็นว่านะประเทศไทยเสรีที่สุดในในตะวันออกเฉียงใต้อะก็มีกันสิบประเทศอาเซียนนั่นแหละอาเซียนนั่นแหละนั่นแหละสิบประเทศแต่พุทธศาสนาที่ที่พูดถึงศาสนาพุทธนะพุทธศาสพุทธศาสนาที่น่าทึ่งประเทศไทยก็โอเคอะนะถ้าไม่มีเรื่องราวนี้ก็โอเคนะเรื่องพุทธศาสนาประเทศใกล้เคียงอย่างพม่านี่ก็เขาก็น่ารักพุทธศาสนาน่ารักแต่มันไปขัดตรงที่ว่าคือประชาชนเนี่ยเขาโอเคนะเรื่องศาสนาพุทธในในในประเทศเมียนมานะนี่พูดถึงเมียนมานะแต่กลายเป็นว่าคนที่ปกครองประเทศไม่ไม่โอเคเห็นนะเขาฆ่าประชาชนของเขาเห็นนะมันเอาละไม่นั้นแต่มาประเทศประเทศเพื่อนบ้านในประเทศประเทศลาวเนี่ยประเทศลาวใช้ได้โอเคอ่าเห็นนะพุทธศาสนาประเทศไทยก็โอเคแต่มันมันมีเรื่องแบบนี้มันมีมันมันก็มีนะจริงๆเพราะประเทศเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆมันก็มีบ้างแต่ว่ามันมันที่ว่าแหละมันจะถึงมีเข้าไปไปดูไปอบรมไปตรวจสอบหรือไปดูแลบ้างปีสองปีสักครั้งว่าตรงไหนมันทำอะไรแปลกๆอย่างนี้อย่างเนี้ยวัดวัดนี้นะที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เนตพูดถึงเนี่ยแปลกๆแปลกไหมมันมันมีรูปเนี่ยรูปที่นายเราไม่ดูเห็นนะคอไม่มีอะไรไปถือมันก็ถวายหัวถวายอะไรถวายแปลกๆนี่แปลกๆมันมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดมาอะไรอะไรกันก็ผู้ศาสนาเนี่ยเราก็ต้องปกป้องดูแลกันที่ไหนมีเรื่องมีราวต้องเข้าไปดูแลกันบ้างเนี่ยหมอปลากับทีมงานอ่าไม่ลืมทีมงานหมอปลาทีมงานแล้วก็ท่านพระมหาไพวันเห็นไหมเข้าไป ก็ฝากไว้ สำหรับตรงนี้ฝากไว้จริงๆ เรื่องพุทธศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจเนาะจิตใจแต่ มันต้องมันต้องศึกษาให้ลึกซึ้ง เรื่องของจิตใจไม่ใช่ว่าเข้าไปศรัทธางมงายอย่างเดียวขอนไม้ก็ไหว ต้นไม้เห็นต้นไม้ใหญ่ก็ได้เห็นวัววัวสามขาก็ไหวไม่ไหวโอ้คนไทยเนาะเอาทุกอย่าง จิ้งจกปกกาจิ้งเหลนเอาทุกอย่างไหวทุกอย่างทั้งทั้งที่เราเป็นคนอ่ะเนี่ยนั่นเดชมาพูดว่าเราเป็นคนอ่ะเราเป็นสัตว์ประเสริฐไปไหว้สัตว์เดรัจฉานทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไปไหว้ต้นไม้ไปไหว้ขอนไม้แต่ถ้าเมื่อสักหนึ่งหมื่นปี สัก ตับที่ผ่านมา หรือล้านปีที่แล้วเดชไม่ว่าเดชไม่รู้ว่าเขาอยู่กันยังไงแต่ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันเจริญขึ้นมามากมายมหาศาล เรายังไปไหว้ ของแบบนี้อยู่อีกไปงมงายอยู่อีกที่มาศรัทธาแล้วอะไรไม่รู้ มาฆ่าตัวตายไม่ใช่มันไม่ใช่หนทางที่ ไม่ใช่หนทางดับทุกข์อ่ะ พอตายแล้วเอาแต่ ยังวิญญาณไปไหนไม่ถูกเหมือนที่ หมอปลาพูดนั่นแหละเชื่อได้คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ยังไงก็ฝากติดตามน้าเดชด้วยเอเดชก็มีข่าวอะไรเรื่องดีๆมาคุยมาฝากกันเรื่องแปลกๆมาฝากกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีครับสวัสดีครับ